ครับต้นนี้ก็เป็น ความหวังของหมู่บ้านนะครับ ความหวังของหมู่บ้าน นะครับ ความหวังของหมู่บ้านเลย ครับสภาพ ลูก มีความก้าวหน้า มากกว่าต้นอื่นนะครับกิ่งอื่น ซึ่ง ติดแล้งน้ำไม่พอ นะครับ ข้างบน สภาพ ก็ต้องผ่านหน้าแล้งไปได้ มีบางลูกนะครับบางดอกที่มองเห็นไกลๆขึ้นไป ผมก็กะว่าจะไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ดูแล้วน่าจะมีการ สลัด ลูกออกโดยธรรมชาติของมัน นะครับ ลูกบางลูกอย่างเช่นลูกนี้นะครับตัวคงเนี่ย เอาออกนะครับ เนี่ย น่าจะมีการเอาออก ให้ตรงนี้ หนามเริ่มเป็นหนาม เจ็บขึ้นมาแล้วนะครับเอาออกเลย ลูก เป็นความหวังของหมู่บ้านนะต้นนี้ <laughs> ก็ลองดู